เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นข้อสุดท้ายของชุดที่ 6 แล้วเนอะเป็นข้อที่ 100 ค่ะ เรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์นะคะให้ภาพมาเป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต A และ B โดยโจทย์ถามว่าสิ่งมีชีวิต A นะคะสร้าง sexual spore ชนิดใด และสิ่งมีชีวิต B จัดอยู่ในไฟลัมใดตามลำดับ choice 1 ไซโกสปอร์ ไฟลัมแอสโคไมโคตา choice 2 เบซิดิโอสปอร์ ไฟลัมไคทริดิโอไมโคตา choice 3 แอสโคสปอร์ ไฟลัมไซโกไมโคตา choice 4 โอโอสปอร์ ไฟลัมดิวเทโรไมโคตา และ choice 5 แอสโคสปอร์ ไฟลัมแอสโคไมโคตาค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ภาพที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจทั้งคู่เลย และไฟลัมแต่ละ choice นะคะ ก็เป็นไฟลัมของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นก่อนจะมาดูโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราก็ต้องไปรู้ก่อนว่าอาณาจักรฟังไจเนี่ยมันจะแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นได้กี่ไฟลัม แต่ละไฟลัมนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างเนอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูโจทย์ในข้อ 100 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจนะคะ ก็จะแบ่งได้ออกเป็น 5 ไฟลัมด้วยกัน เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะคะมาดู ลักษณะความแตกต่างกันของแต่ละไฟลัมกันว่ามันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องใดบ้าง มาดูไฟลัมแรกกันเลยนะคะ ก็คือไฟลัมไคทริดิโอไมโคตา สำหรับไฟลัมนี้เนี่ยตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะคะอย่างเช่นราในกลุ่มไคตริด ราในกลุ่มไคตริดนี้นะคะ สามารถทำให้เกิดการลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วของสัตว์ในกลุ่มแอมฟิเบียนหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ โดยไฟลัมนี้เนี่ย จะมี จำนวนเซลล์นะคะเป็น multicellular หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นั่นเอง การสืบพันธุ์นะคะถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยหรือว่า asexual เนี่ย จะใช้สิ่งที่เรียกว่าซูสปอร์ค่ะ โดยจะมีจำนวนชุดโครโมโซมนะคะ 2N แต่ถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือว่า asexual เนี่ย ก็คือใช้ซูสปอร์เหมือนเดิมแต่ว่ากรณีนี้จะมีจำนวนชุดโครโมโซม N เดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจในไฟลัมแรกไฟลัมไคทริดิโอไมโคตานั่นเอง ต่อมาค่ะเรามาดูไฟลัมที่2ก็คือไซโกไมโคตา ตัวอย่างของไฟลัมที่2นะคะก็อย่างเช่นพวกราดำบนขนมปัง สำหรับในไฟลัมนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนเซลล์เป็น multicellular เหมือนกันเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะ การสืบพันธุ์เนี่ยถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจะใช้ สิ่งที่เรียกว่า asexual spore ค่ะ ส่วนถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะจะใช้ไซโกสปอร์ ซึ่งไซโกสปอร์นะคะจะเจริญอยู่ภายในไซโกสปอแรงเจียมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นลักษณะของ สิ่งมีชีวิตในไฟลัมไซโกไมโคตานะคะ แล้วเรามาดูไฟลัมถัดไปกันเลยค่ะ ก็คือไฟลัมโกลเมโรไมโคตา สำหรับไฟลัมโกลเมโรไมโคตานะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นก็เป็นราที่เป็นองค์ประกอบสำคัญอยู่ในไมคอไรซาค่ะ พี่ก็จะเขียนว่าเป็น ราไมคอไรซาไปเลยนะ โดยไฟลัมนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์อีกเช่นเดียวกัน เป็น multicellular นะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ย จะใช้บลาสโตสปอร์ ซึ่งเป็นสปอร์ที่มีขนาดใหญ่ มีนิวเคลียสจำนวนมากนะคะ แต่ไฟลัมนี้เนี่ยจะไม่พบการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของฟังไจในไฟลัมโกลเมโรไมโคตานั่นเอง ต่อมามาดูไฟลัมที่ 4 ค่ะ ไฟลัมที่ 4 ก็คือแอสโคไมโคตา สำหรับแอสโคไมโคตานะคะ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นพวก ยีสต์ ราถ้วย เห็ดโมเรล เห็ดทรัฟเฟิล เป็นต้น โดยจำนวนเซลล์นะคะ ในไฟลัมนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น multicellular หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ แต่ว่ามันก็จะมีบางประเภทที่เป็น unicellular หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ย ก็อย่างเช่น ยีสต์เป็นต้นนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนาะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ เราจะใช้โคนิดิโอสปอร์ หรือว่าอาจจะใช้เป็นการแตกหน่อก็ได้ ซึ่งการแตกหน่อนะคะ ก็จะพบในยีสต์อีกเช่นเดียวกัน ส่วนถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ เราจะเรียกว่า จะใช้แอสโคสปอร์ค่ะ ซึ่งแอสโคสปอร์นะคะ จะเจริญอยู่ในถุงที่เรียกว่าแอสคัสหรือว่าแอสไคนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของไฟลัมที่ 4 แอสโคไมโคตาค่ะ ต่อมาไฟลัมที่ 5 ไฟลัมสุดท้ายนะคะ ก็คือเบซิดิโอไมโคตา ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในไฟลัมนี้เนี่ย ก็อย่างเช่น เห็ดแท้จริงค่ะ ก็คือเห็ดที่เราพบได้ทั่วๆไป ที่ไม่ใช่ทรัฟเฟิลและโมเรลเนาะ รวมถึง ราสนิม แล้วก็ราเขม่าดำด้วยก็จะอยู่ในไฟลัมนี้ สำหรับจำนวนเซลล์นะคะ สิ่งมีชีวิตในไฟลัมนี้เนี่ย จะเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์หรือว่า multicellular การสืบพันธุ์เนี่ย จะไม่ค่อยพบการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ส่วนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ย จะใช้เบซิดิโอสปอร์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น 5 ไฟลัมของอาณาจักรฟังไจเนอะแล้วก็ ลักษณะที่แตกต่างกันของแต่ละไฟลัมนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับไปดูโจทย์แล้วค่ะ โจทย์เขาถามว่า สิ่งมีชีวิต A สร้าง sexual spore ชนิดใด และสิ่งมีชีวิต D จัดอยู่ในไฟลัมใดใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิต A นะคะ อันนี้เนี่ย มันคือ ราขนมปังค่ะ ซึ่งราขนมปังนะคะ มันก็ จะสร้างสปอร์ที่เป็น sexual เนี่ย ก็คือไซโกสปอร์ ไซโกสปอร์ ก็จะตรงกับ choice ข้อ 1 นั่นเอง ส่วนสิ่งมีชีวิต B นะคะ โครงสร้างที่เราเห็นแบบนี้ มันคือถุงที่เก็บสปอร์ที่เราเรียกว่า แอสคัสหรือว่าแอสไคนั่นเอง ซึ่ง ไฟลัมที่มีถุงเก็บสปอร์เรียกว่าแอสคัสหรือแอสไคนะคะ ก็คือไฟลัมแอสโคไมโคตานั่นเอง ก็เลยตรงกับ choice ข้อ 1 เช่นเดียวกัน สรุปสำหรับข้อ 100 ก็เลยตอบ choice ข้อ 1 นะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ย น้องๆก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของ ไฟลัมแต่ละไฟลัมของอาณาจักรฟังไจเนอะว่ามันสามารถแบ่งได้เป็นกี่ไฟลัมแต่ละไฟลัมนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปยังไงถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้นะคะ พี่ก็ขอจบข้อที่100นะคะแล้วก็ขอจบ เจาะข้อสอบ9วิชาสามัญชีววิทยาชุดที่6ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ